ตั้งจิตตั้งใจ กำหนดสติดูลมหายใจ ปล่อยลมหายใจให้เป็นธรรมชาติ ทำลมหายใจให้เป็นธรรมชาติปล่อยลมหายใจให้เป็นธรรมชาติปล่อยลมหายใจกลับคืนสู่ธรรมชาติของมันดังเดิม มีสติกำหนดรู้ดูเฉยๆ หายใจให้สบายที่สุด หายใจให้อิสระที่สุดหายใจให้ปลอดโปร่งที่สุด หายใจตามธรรมชาติ หายใจให้เป็นธรรมชาติ หรือใครไม่รู้จักธรรมชาติของลมหายใจแสดงว่าผู้นั้นไม่เข้าใจกาย ถ้าธรรมชาติของลมรู้จักธรรมชาติของลมรู้จักธรรมชาติของกายกายตามเป็นจริง ผู้ใดไม่รู้จักลมไม่รู้จักธรรมชาติของลมก็ไม่รู้จักธรรมชาติของกาย ไม่เห็นความเป็นจริงของลม ไม่รู้จักความเป็นจริงของกาย กายเยกายานุปัสสีวิหารติกายสักแต่ว่ากายหาใส่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขากายเป็นอยู่เช่นนั้นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟหาใส่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขามีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และเปลี่ยนแปลงสลายไปตามวัฏฏะตามกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาที่แปรเปลี่ยนอยู่เสมอบอกไม่ได้ห้ามไม่ฟังคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาในขั้นของวิปัสสนาแล้วจะไม่มีชื่อคำว่าอนิจจังไม่มีชื่อคำว่าทุกขังไม่มีชื่อคำว่าอนัตตาเห็นแต่ผุดแต่เกิดแต่ดับเห็นแต่เกิดแต่ดับคำว่าเกิดดับก็ไม่มี เป็นลักษณะอาการที่ปรากฏขึ้นมาที่ไม่มีบัญญัติใดๆเข้าไปบัญญัติเท่านั้นเรียกว่าวิปัสสนาเอาจิตของเราที่สงบเอาจิตของเราที่ตั้งมั่นแล้วเอาจิตของเราที่สงบตั้งมั่นแล้ว ดูกายของเราอย่างชัดเจนดูลมหายใจให้เห็นลมหายใจตามธรรมชาติลมหายใจตามธรรมชาติเป็นอยู่อย่างไรมีใครไม่รู้จักบ้าง มันหายใจเข้ามันเข้าเองไม่มีเราหายใจหรอก มันหายใจออกก็ไม่มีเราหายใจออกหรอกสิ่งเหล่านี้หมุนเวียนแปรผันเปลี่ยนแปลงกันอยู่เสมอไหลเข้าไหลออกเป็นเรื่องปกติของเขาเป็นเรื่องธรรมชาติของเขาตอนเราไม่มีสติดูเขาก็หายใจอยู่ตอนเรามีสติดูเขาก็หายใจอยู่แล้วเวลาเรากำหนดดูลมหายใจมันทุกข์มันฟุ้งซ่านเพราะเหตุอันใด ในขณะตอนที่เราไม่ดูมันก็เป็นอยู่เช่นนั้น ไม่ได้ทุกข์ร้อนกับอะไร ในขณะที่เราเผลอไม่ได้ดูลมหายใจ ลมหายใจก็เข้าก็ออกไม่ได้ทุกข์ร้อนกับอะไรแต่พอจะดูลมหายใจมันทุกข์ร้อนเพราะอะไร ความตั้งใจ ภวตัณหาวิภวตัณหา ความอยากความต้องการความปรารถนา ตัวตัณหาสามเข้าแทรกทำให้เกิดนิวรณธรรมเกิดความฟุ้งซ่านเกิดความรำคาญจิตรำคาญใจ เกิดความว้าวุ่นขุ่นมัว ทำจิตให้สงบทำจิตให้ปล่อยวางจากเรื่องราวต่างๆไม่ให้คล้องแวะ ให้รู้อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติหมายถึงอะไรธรรมชาติหมายถึงความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงหมายถึงอะไรอนิจจังทุกขังอนัตตาให้จิตรู้อยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตารู้จักกับความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเมื่อจิตรู้จักความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของสรีระธาตุร่างกายสรีระร่างกายของเราแล้วจิตย่อมเข้าใจในกฎของชราธรรมจิตย่อมเข้าใจในกฎของตถตาหรือความเป็นเช่นนั้นของสังขารร่างกายแม้แต่ลมก็เป็นอยู่เช่นนั้นธาตุดินเป็นอยู่เช่นนั้นธาตุน้ำเป็นอยู่เช่นนั้นธาตุไฟเป็นอยู่เช่นนั้นธาตุต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเป็นอยู่เช่นนั้นตับไตไส้ปอดพุงอาหารใหม่อาหารเก่าระบบการทำงานทุกสรีระร่างกายของเราในทุกส่วนในระบบร่างกายของเราทำงานเองโดยปราศจากเราเป็นผู้ควบคุมบังคับบัญชา มีแต่สภาวะธรรมมีแต่สภาวะธรรมโดยรอบ หาใช่ตัวกิเลสหรือไม่ ใจที่โง่เขลาใจที่ไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติต่างหากท่านเรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้หรือไม่เข้าใจในหลักของความเป็นจริงวิชาคือความรู้คือความเข้าใจในความเป็นจริงหากรู้เข้าใจในความเป็นจริงทั้งธาตุทั้งสี่และขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พิจารณาโดยรอบแล้วเข้าใจแล้ว ในธาตุสี่ขันธ์ห้าพิจารณากลับไปกลับมาอนุโลมปฏิโลม ว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นอยู่อย่างไรธาตุสี่เป็นอยู่อย่างไรรูปขันธ์คือได้แก่ธาตุทั้งสี่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธาตุสี่ได้แก่รูปขันธ์รูปหนึ่งนามสี่พินิจพิจารณาดูโดยจิตเอาจิตเอาสติของเรากำกับจิตพินิจพิจารณาดูธาตุทั้งสี่รูปขันธ์นามขันธ์พิจารณารูปดูรูปธรรมนามธรรมรูปธรรมนามธรรมแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลารูปธรรมนามธรรมคืออะไรรูปธรรมคือร่างกายของเราที่นั่งอยู่นี้นามธรรมคือความรู้สึกนึกคิดภาวะความรู้สึกนึกคิดภาวะความเข้าใจภาวะความเห็น สิ่งนี้เรียกว่าเป็นทิฏฐิอันวิบัติ สิ่งนี้เรียกว่าเป็นทิฏฐิอันวิบัติเมื่อเข้าไปทิฏฐิอันวิบัตินั้นย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิย่อมตรงสู่อันองค์มรรคองค์อริยมรรคมัคคาปฏิปทามัคคาปฏิปทากำเนิดขึ้นที่ไหนกำเนิดขึ้นที่จิตที่สงบแล้วจิตสงบจิตผ่องใส จิตสงบจิตผ่องใสจิตไม่นึกไม่คิดจิตไม่วอกแวกจิตปล่อยวางเรื่องว้าวุ่นทั้งหมดทั้งมวลจิตปล่อยวางเรื่องว้าวุ่นในจิตในใจจิตปล่อยวางภาวะของการปรุงแต่ง จิตสงบระงับดี ตั้งมั่นโดดเด่นมั่นคงถาวรสงบในท่ามกลางความวุ่นวายสงบในท่ามกลางภาวะธรรมะสงบในภาวะท่ามกลางของกิเลส สงบอยู่ในท่ามกลางของความวุ่นวายทั้งหลายแหล่ โดยที่ไม่ไหลออกไปหาความวุ่นวายไม่ไหลออกไปหาอารมณ์ไม่ไหลออกไปหาความนึกคิดไม่ไหลออกไปหาสภาวะต่างๆภาวะต่างๆอยู่โดยรอบไม่ไหลออกไปเพราะว่ามีความมั่นคงมีความหนักแน่น มีความตั้งมั่น เรียกว่าถีติจิตหรือถีติภูตัง ไม่ไหลตามกระแส ไม่หมุนวนไปกระแสของวัฏฏะหมุนวนไปจิตที่ตั้งมั่นจิตที่เป็นอริยมรรคแล้วตั้งมั่นอยู่นั้นไม่หมุนวนไปตามกระแสของที่สิ่งที่มันหมุนวนแปรผันเปลี่ยนแปลงไปมีแต่เห็นกระแสสิ่งนั้นแปรผันเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ไม่ไหลไปตามมันเด็ดขาด เรียกว่าสติคุมจิตไว้อย่างดีสติระลึกชอบอยู่ที่จิตสัมมามรรคเห็นอยู่ที่จิตเห็นตรงอยู่กับจิตกำหนดรู้ที่จิตเห็นอยู่กับจิตอะไรผุดขึ้นมาเห็นอะไรเกิดขึ้นเห็นอะไรดับไปเห็นอะไรปรากฏขึ้นเห็นอะไรดับไปเห็นปรากฏเรื่องอะไรต่างๆปล่อยวางปรากฏเรื่องอะไรต่างๆปล่อยวางรู้เห็นเข้าใจปล่อยวางรู้เห็นเข้าใจปล่อยวางในขณะจิตเดียวในขณะสติเดียวในขณะจิตเดียวสติเดียวจิตเดียวสติเดียวปล่อยวางจิตเดียวสติเดียวปล่อยวางในขณะอะไรผุดขึ้นมาจิตเท่าทันจิตเห็นสติเท่าทันสติเห็นปล่อยวาง ในขณะจิตในขณะจิตทุกขณะถึงจิตเรียกว่าความภาคความเพียรเรียกว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมโดยชอบ ชอบด้วยอะไรชอบด้วยองค์มรรคองค์อริยมรรคหรือว่ามรรคาปฏิปทาที่จะนำพาสู่ความพ้นทุกข์หรือความหลุดพ้นองค์อริยสัจอยู่ในนั้น องค์มรรคสัจอยู่ในนั้นองค์ความเป็นจริงอยู่ในนั้นย้อนกลับมาดูกายของเรา ย้อนกลับมาดูจิตของเราจิตก็เป็นสักแต่ว่าจิตมีความเป็นธรรมชาติวิปัสสนาญาณแปลว่าการพินิจพิจารณาโดยปราศจากผู้พินิจพิจารณาการภาวนาโดยปราศจากผู้ภาวนาการกระทำโดยปราศจากผู้กระทำเรียกว่าวิปัสสนาวิปัสสนาในทางโลกุตระว่างเปล่าจากผู้กระทำวิปัสสนาในโลกิยะยังมีผู้กระทำมีตัวตนที่ต้องเข้าไปกระทำมีตัวตนที่ต้องบำเพ็ญมีตัวตนที่ต้องดูลมหายใจมีตัวตนที่ต้องกำหนดรู้ในทางอริยมรรคในทางมรรคาปฏิปทาแล้วกำหนดรู้โดยปราศจากผู้กำหนด ระลึกรู้โดยปราศจากผู้ระลึกเข้าสู่ความสงบโดยปราศจากผู้ต้องการที่จะเข้าไม่มีความต้องการไม่มีผู้ที่ต้องการไม่มีผู้กระทำใดๆทั้งนั้นมีแต่การทำงานโดยภาวะของธรรมชาติมีการทำงานโดยภาวะของการเป็นเองโดยที่ว่าเปรียบเสมือนว่ามันเหมือนเราที่ไม่ได้ตั้งใจทำมันทำเองมันปฏิวัติเองโดยเหมือนว่าเราไม่ได้ตั้งใจทำมันทำไปเองเหมือนไม่มีความตั้งใจที่จะทำใดๆทั้งนั้น จิตเป็นไปเองจิตเป็นไปเองนั่นแหละคืออริยมรรคแปด คือทางแห่งมรรคผลนิพพานที่จะนำไปสู่ ภูมิจิตภูมิธรรมทำให้จิตใจของเราเข้าสู่ภูมิจิตภูมิธรรม จิตใจของเราจิตใจของเราในโลกุตระในโลกิยะต่างกันโลกิยะต้องมีผู้ปฏิบัติ ต้องมีผู้นั่งสมาธิ ต้องมีผู้จะเอาสมาธิต้องมีผู้พยายามที่จะสงบ ในโลกุตระธรรมไม่มีผู้พยายามที่จะสงบไม่มีผู้ที่พยายามสร้างสติไม่มีผู้พยายามที่สร้างสมาธิไม่มีผู้พยายามอะไรทั้งนั้นสิ่งทั้งนั้นเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติไม่มีใครไปพยายามทำอะไรทั้งนั้น สิ่งนั้นปรากฏขึ้นเองโดยปราศจากผู้มีผู้เป็น ในทางโลกุตระสมาธิโลกุตระปัญญาโลกุตระอริยมรรคที่ปรากฏขึ้นมาเป็นเช่นนั้น ในการรู้การเห็นก็ไม่ใช่เรารู้เลยเห็นจิตเขารู้เขาเห็นเองเขาปล่อยวางเองเขาละเขาสละเขาปล่อยเขาวาง เขาหลุดเขาพ้นเองโดยปราศจากไม่มีเราหลุดพ้น ฉะนั้นแล้วพระอริยะก็ไม่มีใครเป็น มรรคแปดก็ไม่มีใครเดิน รู้ก็ไม่มีใครรู้ สติกำหนดรู้ปราศจากผู้กำหนด ผู้รู้เข้าไปรู้โดยปราศจากเป็น ไม่ใช่เราไปรู้ จิตเข้าไปรู้เอง จิตเข้าไปสัมผัสเอง ไม่มีเราบังคับบัญชา เป็นเองในการก้าวเดินของทางของมรรคแปด เรียกว่ามัคคาปฏิปทา การดำเนินไป เห็นทุกข์เขาเห็นเอง เห็นสมุทัยเขาก็เห็นเอง การพิจารณาค้นคว้าตรงนี้ ใช้จิตพิจารณาค้นคว้า ไม่ใช่ใช้ความคิดสังขารปรุงแต่ง ใช้จิตที่เป็นอริยมรรคแล้วเข้าไปสัมผัส คำว่าใช้จิตที่เป็นอริยมรรคเข้าไปสัมผัส ฟังดูเหมือนมีผู้กระทำ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่มีผู้กระทำ จิตเขาจะน้อมไปสัมผัสเอง ไม่มีใครบังคับเขาได้ เขาจะน้อมเข้าไปสัมผัส เขาจะน้อมเข้าไปรู้ของเขาเอง ไม่มีใครไปทำอะไร เรียกว่าวิปัสสนาญาณเกิดขึ้น ที่วิปัสสนาญาณเกิดขึ้น เมื่อรู้ความเป็นจริงตามความเป็นจริง แล้วโคตรภูญาณจะเกิดขึ้น โคตรของโคตรที่จะข้ามจากปุถุชนไปเป็นพระอริยเจ้า นับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป คำว่าโสดาบันมีใครเป็นไหม ไม่มี โสดาบันจริงๆ มีพระไหม ไม่มีพระ สกิทาคาจริงมีพระไหม ไม่มีพระ อนาคาจริงมีพระไหม ไม่มีพระ พระอรหันต์มีพระไหม ไม่มีพระ ในหลักความเป็นจริงแล้ว แต่เรียกตามชื่อสมมติว่าเป็นพระ แต่ในความเป็นจริงแล้วพระก็ไม่มี ไม่มีอะไร องค์พุทธะคือองค์ผู้รู้ ผู้รู้นั้นปราศจากตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา ผู้รู้นั้นไม่เป็นบุคคลหนึ่งบุคคลใด สติปัญญาไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา สติปัญญาทำงานเอง เห็นแจ้งเอง รู้จริงตามความเป็นจริงเอง ไม่ต้องสร้างความเป็นจริงขึ้นมา หรือไม่ต้องสร้างมโนภาพใดๆขึ้นมา